มาแล้วครับบูรพาไม่แพ้ครับ
มาแล้วครับ
โอ้โห หล่อมาเลยอ่ะ
รอหรือยังรอหรือยัง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
หน้าเหมือนคนจีนไปแล้วนะตอนเนี้ย
ได้อาบน้ำประปาอาบน้ำประปาจีนครับ
<laughs> ตอนนี้โอนสัญชาติเป็นคนจีนหรือยังฮะนะ
ครับผมเน็ตไม่ค่อยดีครับน้องหนุ่ย
เดี๋ยวคุยกันแป๊บหนึ่งพี่คุยกันแป๊บหนึ่ง ว่างอยู่ใช่ไหมพี่
ครับผม
ตอนนี้ทำอะไรอยู่พี่
ฟังอยู่ครับวันนี้วันหยุดวัน
อ๋อไม่สอนมวยใช่ไหม
นี้วันหยุดครับ มาเล่นที่ยิมครับที่ยิม
อ๋
นี่ที่ยิมครับที่ยิม
อ พี่อยู่เมืองอะไรครับ
ครับผม
พี่เออยู่เมืองอะไรอยู่เมืองอะไร
ผมอยู่เซี่ยงไฮ้ครับ
เซี่ยงไฮ้อ้าวอยู่เมืองเดียวกับพี่รันไหมแสงฮิรันลูกบ้านใหญ่
ที่ร้านอยู่ปักกิ่งครับอยู่คนละเมืองครับอยู่ปักกิ่ง
อ๋อ พี่เอไปอยู่จีนกี่ปีแล้วเนี่ยไม่กลับไทยบ้างเหรอ
ปี2 ปีกว่ากลับไป5 วันครับตอนนั้นได้กลับไป5 วัน
อ๋อแต่ว่าตอนนี้
แล้วก็ติดโค
อย่าเพิ่งกลับมาเลยเพราะว่าโควิดหนัก
ครับผมเห็นได้ยินข่าวอยู่เหมือนกันครับ
แต่ว่าที่จีนไม่มีโควิดแล้วนะพี่เนาะ
ไม่มีครับที่นี่เขาป้องกันดีมากครับผม
อ๋อ พี่พูดถึงตอนต่อยมวยหน่อย พี่
ครับผม
สัญญาณโอเคไหม ตอนต่อยมวยได้ค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่ครับพี่ครับ
ได้100,000ครับผม
อ๋อก็พูด ได้เลยว่าพูดได้เต็มปากว่าพี่เอเป็นมวยเงินแสน
ครับผม
อายุเท่าไหร่แล้วพี่ปีนี้
เดือนหน้าก็จะ40แล้วครับ
โอ้โห นึกว่า32
เฮ้ย หน่อยเดี๋ยวส่งของเปาให้เลยเดี๋ยวส่งของเปาให้
<laughs> นี่พี่น้อยบ้านโป่งบอกว่าหน้าตาเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลย <laughs>
โอ้น้อย ขอบคุณมากครับพี่น้อยคิดถึงครับผมพี่น้อยผมมีมวยเยอะนะขอไปส่งต่อยไปส่งไปต่อยแม็กหน่อยนะมวยหญิงมีไหม
โอ้เป็น เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยเอามาเยอะๆพี่เอพี่ตอนต่อยมวยเนี่ยได้เป็นแชมป์อะไรบ้างครับเคยเป็นแชมป์อะไรบ้าง
ผมได้แชมป์112 115ราชดำเนิน แล้วก็115สภามวยไทยครับ ที่แชมป์ใหญ่ๆ
อ๋อสามเส้น อ๋อแต่ว่าไอ้มวยดังๆนี่ต่อยมาหมดแล้วนะ
ครับผม แล้วก็ได้
ธงชัย รุ่งเรืองเล็ก
ก็
ใครอีกอะที่
ครับผม
ยุคนั้น ปกรณ์ ใครอีกโอ้เยอะไล่ไม่หมด
ครับผม
พี่ถามหน่อยมีนักมวยในดวงใจไหม
ครับ ก็ ผมก็ฉัตรชัยน้อยก็ต้องฉัตรชัยไผ่สีทองครับ
อ๋อเหรอ
ผิวครับทรงผิว
พี่เอา
ทันไหมครับ
อ๋อเหรอ
ทันไหมนะครับ
พี่เอา
ลองทันไหม
ทันครับทันดูใน YouTube อ่ะ
ครับ
อ๋อพี่เอา
ไม่
ที่มาของฉัตรชัยน้อยฉัตรชัยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับฉัตรชัยไผ่สีทองครับ
อ๋อ
พ่อก็ชอบผมก็ชอบครับ
สองนี้ อ๋อ อ่าไฟไหนที่ ไฟไหนที่ เคยเดิมพันเยอะๆไหมสมัยก่อนพี่เอก
เคยครับเคย800,000 หรือ1 ล้านจำไม่ได้ครับ
ต่อยกับใครพี่ต่อยกับใครครับ
โดนน็อกจ้อย ออนเสน่ห์น็อกผมเลย
อ๋อในไฟนั้นเดิมพันเหรอ
ไม่ได้จับ ไฟนั้นเดิมพันครับไม่ได้จับ
อ๋อ
เดิมพันล้าน
อ๋อจะมีคลิปใน YouTube อยู่ไฟเนี่ยคุณน็อก
งั้น ไม่จับครับ
รายการใหญ่
นั่นไฟนั้นไม่ใช่ครับผมต่อย4ไฟ ต่อย4ไฟ
เหรอ
น็อก2ครั้ง
แล้วเคยชนะพี่เขาพี่เอพี่เน่ไหม
ไม่เคยชนะเลย
จริงเหรอ
ไม่เคยเลย ใช่ครับใช่ครับ
สี่ไฟแพ้รวดเลย
หนักมากหนักมากครับ
โอ้โห
มันหนักมากครับ
หนักจริงหนักจริง แล้วมี
จริงครับ
ไฟไหนที่แบบเจ็บตัวหนักๆไหมเจ็บหนักที่สุดในชีวิตการชกมวย
ตัวหนักๆต่อยพงสิงห์ครับจมูกบิดนะครับ
พงสิงห์เกียรติชาญสิงห์
พงสิงห์ พงสิงห์ก็มา ใช่ครับ
พี่เอเคยต่อยกับ 3A ทอรัตนเกียรติไหม
เลยครับผม
เป็นไงบ้างพี่
น่าจะ ไม่ต้องถามครับเลทเป็นต่อครับแล้วก็แพ้สบาย เลทเปิดมาเป็นต่อแพ้สบาย
พี่เอใครชกยากที่สุดเท่าที่เคยชกมา
ปิ่นสยามซ้อมโดยสิริโชค
รอ น่าจะต่อยกันตอนเด็กเลยเนาะตอนเล็กๆต่อยยากยังไงพี่ต่อยยาก
ครับผม ตอนเล็กๆครับตอนนั้นลุมพินี ณทรง ครับผม ไม่เคยแพ้ใครขาดขนาดนี้ แพ้ 50-46 50-46
จริงเหรอ โอ้โห นี่โดนนับหรือเปล่าเนี่ย
ขาด ไม่โดนนับไม่โดนนับแพ้ทุกยกสู้ไม่ได้สักอย่าง
โอ้โหขาดจริง
เขาเร็วครับเร็วมาก ปิ่นสยามเร็วมาก ขาดจริงครับ
คือหา คะแนนแบบเนี้ยโดยที่ไม่โดนนับอ่ะ
ครับผม
ก็แต่ว่า พี่เนี่ยเป็นนักชกตัวอย่างนะ ก็เก่งเรียนหนังสือก็ปริญญาเอพี่เอ
ครับผม
จบพี่จบที่ไหนนะ รูปถ่ายรูปรับปริญญาแล้ว
จบ วพชลบุรีครับ
อ๋อ
ผมเรียนแน่นนะ เรียนกัน4ผมเรียน5 ปี ตกปี
ขยั
ความรู้เยอะกว่าคุณ
นเรียน
รู้ผมเยอะกว่า
เออพี่เอ
มากครับ
เลิกมวยไปตอนอายุเท่าไหร่อ่ะ
ผมเลิกมวย30 32 33ครับ เป็นอาชีพเลยอ่ะเพราะตอนนั้นก่อนจะ
หลายปีแล้วหลายปีแล้ว
หลายปีก่อนจะเลิกเนี่ย ผมขับรถด้วยชกมวยด้วย
รถทัวร์เหรอ
มันได้สองทางครับ รถ
อ๋อ
ตอนนั้นรถตู้ครับรถตู้โรงงานได้เยอะขับรถก็ได้เยอะรถทัวร์ก็ได้เยอะ
อ๋อ
ผมกะเอาสองทางเลยสรุปแล้วแย่ทุกทาง
โอ้ <laughs> เออพี่น้อยบอกว่าไฟท์ไหน
รถก็ ครับผม
พี่น้อยบอกว่าไฟท์ไหนที่เล่นลมแล้วสะดุดขาตัวเองล้ม
นี่แหละไปผมถึงนี่แหละครับผมอายมากเลย โดดโยถีบกระโดดถีบนะ
<laughs>
โอ้ สาวฝรั่งมองเพียบเลย ลูกพี่ปิดเสียงหน่อย คุยสัมภาษณ์โทรศัพท์กันโอ้ตายเลย
อะไรไปแล้วเหรอ
ครูมวยเขาอยากฟังเพลงครับ ปิดเพลงหน่อยปิดเพลงหน่อย
โอเคโอเคโอเคพี่เอ
ยังไม่ไปยังไม่ไปยังอยู่เมื่อไหร่จะได้คุยสักที
เอา อะไรนะ
ไอ้ลูกน้องครับลูกน้อง
พี่เอโอเคขอบคุณครับครับ
ครับผม
มีคนไทยเยอะไหมที่ยิมเนี้ยพี่เอ
มีอะไรนะครับปิดเพลงหน่อย
มีคนไทยเยอะไหม
มีอะไรนะครับหน่วย
มีคนไทยเยอะไหมครับ
คนไทยที่ยิม ที่เซี่ยงไฮ้นะครับไฟยี่ผมอยู่ไฟยี่ไทเกอร์เดี๋ยวโปรโมทยิมหน่อยโปรโมทยิมหน่อย
ส่งมาส่งรูปมาได้เลยพี่ส่งรูปมา
ผมอยู่ไฟยี่ไทเกอร์60 คนคนไทย60 คน
โอ้โห
ไทย60 คนแล้วก็มียิม13ยิมครับ
พี่ เอถ่ายรูปหมู่อ่ะแล้วก็ส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมโพสให้
ถ่ายรูปอะไรนะครับ
รูปหมู่ที่ไปรวมกันเยอะ
ถ่ายรูปยิม
ๆรูปยิมรูปหมู่รูปรวม
ได้ครับได้ครับ
อ่ะพี่เอพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยพี่สุดท้ายละ
ครับผม
ฝากถึงแฟนมวยหน่อย
ก็ ขอบคุณนะครับขอขอบคุณที่ ตามฉัตรชัยน้อยแล้วก็ ติดตามหนุ่ยไดโน สำหรับการชกมวยผมก็จบลงไปแล้วตอนนี้ก็เป็นแต่ครูมวย เป็นครูมวย ต้องยอมรับครับมวยไทยให้อะไรเยอะมากครับผมมาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ได้เพราะมวยไทย
อ่า ครับ
มีชื่อหากินได้เพราะมวยไทยครับให้อะไรเยอะมากขอบคุณแฟนๆมวยครับ ขอบคุณสื่อมวลชนขอบคุณทุกคนครับ
ตอน
ผมสบายดีครับ
นี้ก็เป็นเสี่ยไปแล้วนะ เสี่ยเอนะ
โอ้ย อย่าไปพูดอย่างนั้นเลยครับ
เดี๋ยวกลับไทย
ก็เหมือนเดิมครับดิ้นรนเหมือนเดิม
ครับเดี๋ยวกลับไทยเมื่อไหร่เจอกันพี่
ครับผมคิดถึงครับผม
โอเคครับสวัสดีครับพี่เอกครับครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
กดออกได้เลยพี่กด ครับครับ
กดไม่เป็น
กดยังไงอ่ะกดออกเป็นไหม
กดไม่เป็นครับ
ก็วางไปเลยอ่ะวางสาย